สวัสดีครับอยู่ผมนังคุณนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมโอ้โหเชี่ยเอ้ย ตัวใหญ่แม่งจัดใหญ่จัดอ่ะมึงตัวใหญ่เหรอมึงตัวใหญ่เหรอตอนนี้เราอยู่ในเกม Biomutant นะครับ Biomutant ประมาณนั้นชื่ออย่างงี้เปล่าไม่รู้อ่านไม่ออกก็ Biomutant แหละตอนนี้นะครับเราอยู่กับตัวแรคคูนป่ะแรคคูนหรือว่า กระรอกวะสักตัวหนึ่งนั่นแหละโอ้โหมาครับตอนนี้เราต้องสู้กับตัวใหญ่นะครับบอสหรือเปล่าไม่รู้ก็น่าจะบอสแหละตัวเบ้อเร่ออย่างเงี้ยนั่นนี้ โอ้ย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 อะไรโอ้เชี่ยโอ้โหหลบแบบดิจิตอลคลิกคลิกอะไรวะสุดหมดเหรอมายิงแม่งเลยยิงโอ้โหยิงแบบ slow motion ด้วยนะ ยิงหัวยิงหัวไอ้เชี่ยเอ้ยโตโอ้เจ็บเจ็บมาอ๋อกำลังฝึกอยู่นะครับตอนนี้อยู่ในกะเชื่อ หุยหุยอะไรอะอะไรวะกด L B L B L B เพื่ออะไรอ๋อเพื่อป้องกันไหมไอ้เชื่อนี้ป้องกันได้ด้วยเป็นไงล่ะฮะ จะสู้กับดาบข้าเหรอโอ้ยแตกโดนเต็มตัวเลยแต่ B B แล้วก็ X โอเคมาเย้โอ้โหเป็นแบบระบบดิจิตอลใช่ไหมเอื้อ Rapid Flame Rapid Flame ไปเลยมาดินี่ A แล้วก็ X อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โหมาดาบแม่งแตก ภาพอย่างสวยบอกเลยภาพเกมนี้สวยเลยสวยสวยมาก อุ้ยระเบิด
You'd better make a run for it.
ใช่แม่งพก ระเบิด
This is not the time nor place to end this story.
เป็นพวกนั้นปะวะไอ้เหี้ย พวกพีชีพ โอ้ย เอ้ย เฮ้ยเขารู้ก่อนเขารู้เฮียเขารู้ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> อุ้ยแม่งปาระเบิดใส่รูกูด้วย เฮ้ยระเบิดปะเนี่ย อ้าวอะไรเอ่ยนี่ไงมาแล้ว Biomutant เย้ เปิดเกมแบบสวยงามนะฮะ สุดยอดไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินไปที่ประตูนะครับผมเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ้าวปิดประตูด้วยนะครับโอ้โหมีมารยาทที่งามมากเลยนะครับผมไปครับไปไหนต่อ ขึ้นบันไดแล้วนะครับตอนนี้เราขึ้นบันไดมาแล้วแล้วเราก็ไปไหนต่อดีอุ้ยอะไร
The predator isn't the only threat.
เอ่ย อุ้ยนั่นมันอะไรเอ่ย
The wildlife started to mutate when the end of days began
อะไรอะ The Predator อะไรเนี่ย Predator Predator เหรอ
and the Tree of Life started to die.
ช่วยชีวิตเริ่มที่จะตายแล้วอะไรวะ อะไรวะ Evolution Gone Wrong อะไรเนี่ยอ่านโอ้ยเยอะเกินไปแมวขี้เกียจอ่านเรามาเล่นกันดีกว่าสนุกสนุกมันๆนะครับเนื้อเรื่องช่างแม่งนะมาโอ้มายิงแม่งเลยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยตัว Predator เหรอ มายิงแม่งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนตัวอะไรสี่ขา สัตว์อะไรเอ่ยสัตว์ปีกที่มีสี่ขาไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเชี่ยโอ้ยตีกูเจ็บแม่งเอ้ยเพิ่งหัดเล่นน่ะแม่งอย่าเพิ่งดิ อย่าให้กูเล่นให้เซียนก่อนนะแม่งเอาให้หมดแน่พวกมึงอะ มา หนู อุ้ยอะไรตายแล้วเหรอหนูนี่ว่ะหนูวะใช่ป่ะตัวหนูแหละอยู่ในแบบเนี้ยอยู่ในท่อหนู ไปครับไปตามเป้าหมายแลนด์มาร์กแล้วดีกว่า ประตูเปิดไงเปิดไวโอเค เฮ้ยเปิดง่ายจัดมา อุ้ยอะไรอะของเหรอ ดูดีได้อะไรเอ่ยอุ้ยได้อะไรมา ไฟฟ้าเหรอ เอาไปใส่ไฟฉายป่ะถ่านไฟฉายอย่างเงี้ย คืออะไรเอ่ย add-on หรอคือ add-on คือไอเทมเสริมอะ <coughs> ไปครับ โอเคตอนนี้เราก็มีดาบบังไคดาบบังไคของอิจิโกะนะ ไม่ใช่นี่ medical อ๋อเป็นแบบ medic อ๋อเป็นเลือดปะเก็บเลือด ที่พันแผลผ้าพันแผลผ้าพันแผล โอเค quick menu ก็คือเรา กด
Grab on tight and go.
เครื่องหมายขึ้นก็คือจะเป็นใช้ยานะครับโอเคครับตอนนี้เราขึ้นแล้ว ขึ้นโซ่ขึ้นโซ่แย่ขึ้นโซ่ โอ้โหดูภาพครับ ยังสวยเป็นไง
The oil sludge is everywhere.
โอ้โหมีน้ำคลองเน่าๆด้วย
Most only means death.
อุ้ยที่ตัวอะไรโผล่ขึ้นมาอุ้ยเอ้ยตัวอะไรตีกูเนี่ย
Some have adapted to the new environment,
อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่หมู่บ้านไม่ใช่ ชาวบ้านเหรอทำไมมึงตีกูเนี่ยอุ้ยตัวโจรเหรอ
change with it. Evolution has its ways.
โจรแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอวะ มาดิอุ้ยตัวไหลละตัวใหญ่อะไรเนี่ยสลัดซ็อกเกอร์ไอ้ไงนะฮะ มามึงมานี่มานี่มาดิตั้งค่ารอมาอุ้ยเตะกูกระเด็นเลยเฮ้ย เสียใจด้วยเพื่อนมึงไม่มีปืนกูมีปืนมาโทษทีนะ โอ้ยมามีด โอ้ยมาดิมาดิ อือหือ เอาลูกกระจอกก่อนหรือจะตัวใหญ่ก่อนเอาลูกกระจอกตายหาแล้วมาตัวใหญ่มันก็ได้มา อ้าวตาย อ้าวตายแล้วเหรอ เฮ้ยคุยกันก่อนดิโหตายอย่างไวเลยครับเพื่อน คุยได้อะไรมาด้วยอ่ะ ได้ไฟถ่านไฟฉายมาแล้ววะยังไง อุ้ยมีอะไรถังแสงด้วยเก็บแม่งเลยนี่เก็บก่อนนำแสง
Scrapalicious.
ได้อะไรมาวะไม้เหรอไม้กับอุปกรณ์ช่าง เฟืองเหรอเฟืองอะไรวะมาเฟืองไม่ใช่ วายกดอุ้ยอะไรอะเจออะไรแล้วลูกกระจอกอีกแล้วมึงลูกกระจอกเหรอมึงตายมึงตาย ลูกไปดูมาลูกกระจอกแม่งตายยากเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยโอ้โหมึงปาแสงระเบิดใส่กูเลยอย่างเนี้ย เกินไปมานี่โอ้โหใส่หมวกอีโม่งด้วยไอ้โม่งมึงอุ้ยตัวอะไรเบ้อเลยเชี่ยเอ้ยแม่งบ้าด้วยเนอะ ปืนยิงแม่งเลยโทษทีนะเพื่อนกูมีปืนว่ะอุ้ยเชื่อ มาดูเชิงกันเหรอดูเชิงเหรออย่าดูเชิงกูเหรอดูเชิงเหรอดูเชิงเปล่าอุ้ยโอ้โหดูเชิงแม่งปาระเบิดถังระเบิดใส่เลย โทษทีพี่มีปืน นี่เรียบร้อยโห กระเจุยกระจายไปหมดเลยอุ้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 ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไปครับเปิดประตูไปต่อดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอกิ้งเล่นๆก่อน อ๋อนี่คือกิ้งได้ด้วยนะฮะ นี่โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงดูลองดูก่อนว่ายังไงอ๋อแล้วก็ยิงกดยิงตรงนี้โอเคตอนนี้อยู่ในช่วงการฝึกซ้อมอยู่โอเคเรียบร้อยไปดีกว่า Y โอเคครับไปครับ ตอนนี้เหมือนว่าเราจะอยู่ใน ในใต้ดินประมาณแบบ ตรงพื้นดินที่แบบไม่ค่อยสูงมากนะครับ โอเคอะไรอะเป้าหมายตอนนั้นมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่ามีหรือเปล่าหรือไม่มีอะไรเลย
Under distress,
สวัสดีครับโอ้โหตอนนี้เราเจออะไรวะเนี่ย
blobs can affect the cellular coding structures of any living being
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวแมลงเห รอ อุ้ยไม่นะ วิฟี่ the mock the mox the mox ตัวอะไรวะ
they absorb, including you.
มาดิอุ้ยตัวแมงป่องเหรอเฮ้ยแมงป่องแน่เลยดูดิดูหางมันดิเหมือนแมงป่องเลย เชี่ยแมงป่องมีพิษด้วยดูดิมีพิษด้วยพิษเขียวๆมันอ่ะอุ้ยเชี่ยมาดิเอ้ยยิงปืนใส่แม่งเลยเฮ้ย เกิดมาเคยแดกลูกกระสุนปืนไปเนาะมานี่มานี่เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยกระสุนพี่ทำไมมันน้อยจังวะ แม่งรู้งี้เอา Gatling มาก็ดี มีป่าวะเกมนี้ Gatling มาโหจุกฟันแม่งกระเด็นไปกระเด็นมึงกระเด็นไปเลยกระเด็นไปเลยกระเด็นไปเลย โอ้โห slow motion ด้วย แตกอย่างนี้ก็แตกดิครับ รออะไรเรา <laughs> ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วจ้าน้องทุกคนไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดแล้วอุ้ยมียาพิษด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยเชี่ยเชี่ยเอ้าไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยยิงแม่งเลยหัวปีเลยหัวปียิงแม่ง หัวปีทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลยไปเลย เฮ้ยยาพิษไม่เอาไม่อยากเก็บยาพิษเลยกลัวตายโอ้ยนี่ขึ้นโซ่ครับ สีมันไม่ค่อยอำนวยเลยไม่ค่อยน่าเหยียบเท่าไหร่ ไปครับ กดไวเหรอ วายเพื่อเปิดประตูย่าเปิดประตูแล้ว เว้ยนี่คือสภาพหน้าตาเราเหรอเนี่ยทำไมตาเราแดงน่ากลัวจัดเลยวะ มา กด Y โอเคกดแล้ว ประตูเยอะชิบหายเลยเปิดประตูเจอประตูเปิดประตูแล้วก็เจอประตูอีกโอ้โหตายเถอะประตูเกมนี้แม่งเยอะ มาก
Toxamon built vessels called
ก็ดีกว่าเกม เกมหนึ่งที่ไม่มีประตูเลย
arks to save themselves from the needs a key.
เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ บูลลี่ไม่ได้นะ โอเคเปิดประตูไว้อ้าวล็อกโอเคประตูแม่งล็อก อยู่
Locked solid.
อะไรอ่ะหุยมีภารกิจให้ทำด้วยเหรออะไร puzzle เหรอทำอะไรอ่ะซ้ายขวาเหรอทำไงให้สีมันตรงกันป่ะแบบสีขาวกับสีส้มอ่ะ ยังไงอะทำไม่เป็นอ่ะอะไรวะเนี่ยงง เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยหมุนได้ด้วย
Just a few moves left. Make them count.
นี่ไงอ้าวเสร็จแล้ว <laughs> แค่นี้โคตรง่ายเลยว่ะ กระจอกหุยอะไรอะ3 2 1อะไรอะ อุ้ยมีหนังให้ดูด้วย
There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago.
อุ้ยอะไร เนี่ย อุ้ยมี โรงงานยาพิษด้วย มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้มึงไม่ ต้องให้กูดูก็ได้นะ
Clear the world.
โอ๊ยอะไรอะ Out of dead <coughs> เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยบอสใหญ่เหรอบอสนั่งรถเข็นเหรอ เชี่ยบอสมึงโดนกูแน่ดูกูแน่เฮ้ยทำไมมันตีไม่โดนบอสเลยวะเฮ้ยกูจะตีไอ้รถเข็นนั่นน่ะรถเข็นนั่นอยู่ไหน เฮ้ยไอ้เชี่ยบอสรถเข็น เอางี้เก็บแม่งไว้สุดท้ายแล้วกัน ไอ้เชี่ยบอสรถเข็นมึงตายแน่นอน มาดีมาดีมาดียิงลูกกระจอกแม่งก่อนลูกกระจอกมึงตายลูกกระจอกมึงตายลูกกระจอกมาดีมาดีไอ้โม่งเหรอมึงไอ้โม่งเหรอมาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยบอสแม่งอุ้ยมีบอสไม่มีปืนด้วย มาดีมาดีนี่นี่ <coughs> เข้มเลยเข้มอุ้ยเชี่ยบอสยิงกูเหรอ
Boom, boom.
เชี่ยเอ้ยไอ้นั่งพิการอยู่แม่งกับปืนยิงเอ้ยเฮ้ยปืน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 เฮ้ยเฮ้ย
That's the last of them. Let's talk to the real one before comes.
ยิงแม่งเลยบอสเชี่ยบอสเชี่ยบอสมึงตายมึงตายฟันแม่งฟันแม่งเฮ้ยเอาเฮ้ยว้าว เฮ้ยเอาทำไมบอสเรายิงไม่ได้วะเอาเกิดอะไรขึ้น ทำไมอ่ะมึงจะพากูไปไหนเนี่ยจะพาไปดวลปืนเหรอไปดวลปืนกัน1 ต่อ 1เหรอหรือยังไง เฮ้ยหรือว่ามันพวกเราวะ <laughs> เฮ้ยหรือว่ามันภารกิจคือให้เราช่วยไอ้นี่เหรอ A new friend and old friend อ๋อก็คือให้เราช่วยมัน อ๋อนี่เรามาช่วยไอ้เคี้ยนี่เหรอโหแม่งถือ AK เห็น ปะ
Wants to thank you for taking his
ที่หลังไม่มี AK ด้วยนึกว่าผู้ก่อการร้าย ปะโถ อุ๊ย นี่มันอะไรเอ่ยทำไมมันขาวจอขาวจัวแบบนี้ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น New main quest a new friend เพื่อนใหม่เหรอ เรามีเพื่อนใหม่อีกแล้วเหรอ Way back in the long ago อ๋อ เมื่อนานมาแล้วนะครับผม เมื่อนานมาแล้ว เรายังเด็กอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เด็กอยู่ แล้วก็โอ้โห ภาพสวยมากเลยนะ ดูดิ มีดอกไม้มีอะไรด้วย ดูดิ อารมณ์มันให้อารมณ์เหมือนกังฟูแพนด้า ใครเคยดูกังฟูแพนด้ามั้งครับ อารมณ์ประมาณนั้นอะเป็นแบบพวกสัตว์มาตีกันนะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัว Best Before อ๋อ ก็คือไอตัวเมื่อกี้ว่าไอตัวที่มันนั่งรถเข็นเมื่อตอนหนุ่มๆป่ะใช่ไหมโอ้โหทำผมทรงเอลวิสด้วย น่าจะเก่าสัตว์ โอเคครับ ตรงนี้เราก็รับภารกิจมาแล้วนะครับ ให้เราเดินไปที่ตรงนั้นนะครับ แล้วเราจะเดินไปทางไหนวะเนี่ย เอาติดกระโดดไปได้ปะไต่กำแพงไม่ได้ปะไต่กำแพงไม่ได้นะฮะ ต้องหาทางออกนะไงเจอประตูละ เดินไปประตูดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเดินเล่นก่อน อุ้ย ตัวเราเจอพุ่มไม้นี่หายไปเลยนะเนี่ย หายไปในกอหญ้าเลยนะ กอหญ้า โอเคครับ เตะได้ ต่อยได้ แสดงว่ามันต้องมีตัวอะไรให้เราต่อยแน่นอน กิ้งไปหรือมันจะเดินไปดีวะ <laughs> ตั้งท่า อ๋อ มีวิ่งเร็วอย่างนี้ได้ด้วย เป็นแบบคลาน แบบกระโจนวิ่งเร็วๆเหมือนมานะฮะ อุ้ยอุ้ยตกน้ำ กูไม่อยากตกน้ำ กูไม่อยากตายเดี๋ยวนะ หุยสวยมาก สวยมาก ดูบนดิ โอ้โห ว้าว สวยจัด เกมนี้บอกเลยว่าภาพสวยมากนะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องดีด้วย แต่เราเน้นเล่นสนุกสนุกดูภาพสวยๆนะผม โอ้โห เอลวิสใหม่แล้ว มึงโผล่มาไงเนี่ย เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นอยู่เลย วาร์ปมา เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันไม้จับยุงนะ ฉันจะให้ไม้จับยุงแกข้า เอ้ยแกเจ้า เจ้าต้องใช้ไอ้ไม้จับยุงเนี่ย เพื่อจับหมีป่านะ ดีมาก ตอนนี้เจ้าก็จับหมีป่าได้แล้วเรียบร้อย เจ้าก็เอาที่จับยุงเนี้ยไปจับยุงเล่นนะฮะ อะไรของกูเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้มันก็ให้เรากลับมาที่เดิมนะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ EP หน้าแล้วกันผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามาต่อกันดีกว่า อุ๊ย ต้นไม้กำลังงอกด้วย เอาแล้ว คลิปหน้าจะเป็นยังไงกันนะ รอติดตามชมกันเลย ไอ้บีเวอร์นี่แหละแม่ง